นี่ทำไม
ทำทำไมอ่ะ
เอามาไว้ปีน ปีนขึ้นมุงหลังคาให้ตาหอยทำไม
อ้าวหนูยานหนูยานป้าต้อย ขาหักกา
เนอะ
กาหักอยู่ตรงนี้วันยันวันเดียวมันเดินไม่ได้คนป้าต้อยคนป้าต้อยขับรถแขนขาหักหนูปีนไม่ได้ ให้ต้องจับนั่นไม่ต้องปล่อยมือ
เหรอ เหรอ
ไม่งั้นมันจะตกแขนหักคอหัก
เหรอคะ
ใช่ ขาเป็นอย่างนั้นแบบนี้ด้วยนะ
ขาจะเป็น <laughs> ขาจะเป็นแบบไหน แบบขาตาหอยกี้นี่เปล่า
ใช่
เฮ้ย น่ากลัวอะ
มือต้องมือ มือ มืออันนี้อะเป็นดำดำๆ
เอาไปทำขาตาหอยเป็นอะไร
เอามันก็ดำนั่นแหล้วเนาะ
ไปถามซิขาตาหอยเป็นอะไร
ขาเป็นอย่างนี้เหรอ
สิเป็นหยัง มือกะติว่ามือดำอีก
เป็นเอ้ยลูกเปียกลูกเปียกมันไม่ได้อาจูอาจูโอ้ย
บ่ดำได้ของไปเฮ็ดเวียก มึงบ่ได้เฮ็ดหยังมันก็สิแม่นแหละ
มีแต่กินกินดูดนมนอนอยู่ในเฮือนนะแม่นบอก
อืม
เออ <laughs> ยอมรับเว้ย